เมื่อประมาณ สองสาม วันที่ผ่านมานะครับ เรากำลังทำบ้านใช่ไหม แล้วก็กำลังไปซื้อแอร์นะครับ ใช้เวลารอคุณแฟนเนี่ยประมาณน่าจะ สี่สิบห้า นาทีได้ ตอนแรกคิดว่าจะลงไปแป๊บเดียวนะ แต่ว่าก็พอดีแอร์มันซื้อได้เนาะ ก็เลยทำเอกสารนานหน่อยนะครับ ลุงแมวก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร ก็ทำเหมือนทุกครั้งนะ ก็คือว่านั่งรอคุณแฟนในรถนะครับ แล้วก็ติดเครื่องไปด้วยนะ แล้วก็เปิดแอร์ ระหว่างที่อัดคลิปอยู่นั้นนะครับ จู่ๆเครื่องก็ดับ ลุงแมวก็เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรนะ คิดว่าเอ๊ะ อากาศมันร้อนหรือเปล่า เพราะว่า สี่สิบสอง องศา แต่มันก็ไม่เคยเป็นมาก่อนนะครับผม แล้วก็ตอนที่เครื่องมันดับอะ ตอนที่ไปรอคุณแฟนเนี่ย น้ำมันมันเหลือประมาณหนึ่งขีดเนอะ แล้วก็พอรอไปเรื่อยๆ น้ำมัน น้ำมันเนี่ยมันเหลือประมาณครึ่งขีด แต่ครึ่งขีดแล้วมันขึ้นเป็นสีเหลืองนะครับ น้ำมัน reserve นะ น้ำมันสำรอง แต่มันก็บอกกิโลด้วยนะว่าเหลืออีกน่าจะประมาณ ยี่สิบ กว่ากิโล ถ้าลุงแมวจำไม่ผิดนะ ซึ่งลุงแมวคิดในใจแล้วว่าโอเค เดี๋ยวคุณแฟนใกล้จะมาละ เดี๋ยวถ้ามาเดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันกันนะ ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรแล้วมันก็ดับไปก่อน ก็พอดับปุ๊บก็อ้าวงานเข้า แต่ว่าอย่างที่บอกอากาศร้อนหรือเปล่า สี่สิบ กว่าองศา พอเดินไปหาคุณแฟนปุ๊บนะ ก็ ก็รอสักประมาณ ยี่สิบ นาทีได้แหละ รอเอกสารอะไรเสร็จก็เดินกลับมาคิดว่าโอ้ขอให้รถมันติด ขอให้ไม่มีอะไร ปรากฏว่าสตาร์ทไม่ติดครับท่านผู้ชม
อาการเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะ กด เนี่ยนะฮะ แบบนี้เลยครับ
ทำยังไงงานเข้าละ เรื่องใหญ่นะครับ ก็ลุงแมวทำประกันชั้นหนึ่งไว้ด้วยนะ เพราะว่ากลัวเรื่องแบบนี้แหละ รถของลุงแมวเนี่ยเป็นรถที่ลุงแมวพยายามทำให้เป็นมาตรฐานที่สุดนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนเคยใช้รถแบบต้องเข้าอู่เนาะเป็นประจำ แล้วก็ไม่ได้เข้าอู่ของศูนย์ไม่ได้อะไรเงี้ย แล้วมันมีปัญหาเยอะนะครับ แล้วก็เป็นรถอายุนานมาก พอลุงแมวมีรถคันแรกเนี่ย ลุงแมวก็พยายามจะให้มันได้มาตรฐานที่สุดเนาะ คือเข้าอู่ของศูนย์เลยนะครับ เช็คระยะอะไรแบบตามเขาว่าเป๊ะ แล้วก็เอ่อเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนเลยนะครับ แล้วก็ใช้ประกันชั้นหนึ่งมาโดยตลอด คือไม่อยากมีปัญหา ไม่อยากยุ่งยากนะ ประกันภัยในรถยนต์อ่ะ มันจะมีเบอร์โทรนะ มันจะมีสิทธิ์นะครับที่เราสามารถเรียกรถ รถสไลด์อ่ะ รถที่มันเอารถเอ่อเราไปอยู่ข้างบนนะครับ ยานแม่เข้าศูนย์ซ่อมอะไรอย่างเงี้ย เออ มันจะมีอยู่นะครับ ผมลุงแมวก็โทรเรียกเขาเนาะ ตอนนั้นน่าจะประมาณ สามสี่ โมงแล้วนะครับ แล้วเขาก็บอกว่า โอ้ ถ้าเกิด เอ่อ ให้ไปรับตอนนี้เนี่ย ไปยังไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่รถใหญ่เนาะ รถ รถใหญ่คือรถสไลด์คันใหญ่เนี่ยเข้ามาไม่ได้นะ ในเชียงใหม่เขาจะมีเวลากำหนดไว้นะครับ เขาบอกว่าถ้างั้นเนี่ยต้องเป็นหลังหกโมง แต่ลุงแมวก็บอกว่าเฮ้ยถ้าเป็นหลังหกโมงเนี่ยมันปิดแล้วนะตัวศูนย์นะครับ เอาไปก็ไม่มีประโยชน์ลุงแมวก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเดี๋ยวอีกวันหนึ่งสักประมาณสิบโมงอ่ะเราเจอกันนะครับ ก็วันนั้นลุงแมวก็ทิ้งรถไว้เนาะแล้วก็ขอคุณแม่มารับนะครับ แล้วก็ยืมรถที่บ้านไปใช้ก่อนอ่ะก็ผ่านไปหนึ่งวันเนาะอีกวันหนึ่งมาถึงนะก็สิบโมงใช่ไหมเราก็ไปรอเนาะรถสไลด์ก็มานะครับ ก็ลองสตาร์ทอีกสองครั้งนะไม่ติดยังไงก็ไม่ติดนะครับรึดๆๆไม่ติดก็เอารถขึ้น รถสไลด์ไปนะครับ เหมือนที่เห็นในภาพ แล้วก็พานอนไปที่ศูนย์นะ เข้าไปหน้าที่ศูนย์ประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับ รอ แล้วก็กลับบ้านนะครับ รถกลับบ้านมาก่อนนะครับ รอถึงบ่ายสามมาโทรมาว่า เขาคาดว่าน้ำมันจะหมดนะ ตอนแรกบอกว่าน้ำมันหมดหรือเปล่า เพราะว่า ลุงแมวก็แย้งว่า เอ้ย แต่จริงๆอ่ะ ตอนที่เครื่องมันดับอ่ะ ยังเห็นอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่าโลนะ อ่า มันไม่น่าหมดได้นะ คือมันเป็น reserve แหละ แต่มันยังไม่หมดนะ แต่เขาบอกว่า เอ้ย เนี่ยเขาลองดึงแบตเตอรี่ออกนะ แล้วก็เสียบแบตเตอรี่ใหม่เข้าไปนะครับ เอ่อ ตัวเกจแบตเตอรี่เนี่ยมันกลายเป็นศูนย์ไปเลย อ่า เราก็โอ้ น้ำมันหมดเหรอ อ๋อ เราก็ถาม เออ เคถ้าน้ำมันหมดมันจะเป็นยังไง ก็เขาบอก เออ ถ้าเอาน้ำมันมาเติมก็อาจจะหายก็ได้นะ เขาก็เลยบอกว่าคิดว่าน่าจะเป็นแค่นั้นแหละ ก็เขาเลยเอาน้ำมันไปเติม ลุงแมวก็ขับรถไปขอคุณพ่อไปส่งนะครับ ก็คาดว่า เอ่อ ได้รถแน่ๆนะ แล้วก็แอบดีใจด้วย แล้วแอบฮาด้วยนะว่า เออ น้ำมันหมด เหรอ มันเป็นอย่างนั้นเหรอ เออ คราวหน้าเนี่ยเราคงเชื่อไอ้ตัวเกของรถยนต์ที่มันเป็นดิจิตอลไม่ได้ละ คงเหลือสักขีดนึงก็ต้องไปเติมละ หรือว่าอย่าปล่อยให้น้ำมันใกล้หมดมากๆแบบนี้ แต่ว่าลุงแมวเป็นประจำนะ แบบว่านิสัยปล่อยให้น้ำมันมันใกล้หมดแล้วค่อยไปเติมอ่ะ ก็ ขี้เกียจนะ <laughs> ขี้เกียจนะครับ ก็ไม่ได้คิดอะไรว่ามันจะส่งผลอะไรนะ เขาโทรมาตอนบ่ายสามใช่ไหม ไปถึงอู่ประมาณบ่ายสี่โมงนะครับ ปรากฏว่าเขาบอกว่าไปซื้อน้ำมันมาเติมแล้ว แต่ว่า มันไม่ได้นะครับ มันใช้ไม่ได้นะ มัน เอ่อ มันยังสตาร์ทไม่ติดนะ ปั๊มติ๊กนะ เขาเรียกปั๊มติ๊ก ลุงแมวไม่มีความรู้เรื่องช่างนะครับ แต่ว่านี่คือพยายามจะอธิบายสิ่งที่ช่างเขาพูดมาอีกทีแล้วกันนะ คือปั๊มติ๊กเนี่ยมันไม่ดูดน้ำมันเข้าไปนะฮะ เขาบอกต้องทิ้งไว้คืนหนึ่งก่อน แล้วก็เดี๋ยวโทรบอกนะครับ อันนี้วันที่สองนะ ผ่านไปวันที่สามก็คือวันนี้นะครับ เมื่อกี้ประมาณ น่าจะสิบโมงกว่าเขาโทรมาเนาะ ก็บอกว่ารู้แล้วครับว่ามันเป็นอะไรเนาะ ลุงแมวปล่อยให้น้ำมันมันหมดนะ หมดจนปั๊มติ๊กเนี่ยมันดูดขึ้นมาไม่ได้เนาะ เครื่องมันก็เลยดับ อ่า นี่คือ step ที่หนึ่ง ก็คือน้ำมันหมดนั่นแหละ พูดง่ายๆ แต่เราก็มีความงงนิดนึงว่า เออ แสดงว่าไอ้เกจดิจิตอล ที่เราใช้อยู่เป็นประจำเนี่ยมันเชื่อถือไม่ได้ใช่ไหม หรือมัน เป็นเพราะอะไรเนาะ น้ำมัน อากาศมันร้อนมากหรือเปล่า มันเลยแสดงน้ำมันมันขยายตัวแล้วมันเพี้ยนหรืออะไรนี่ลุงแมวไม่ได้ถามเขานะ แต่ว่าก็มานั่งคิดต่อว่าทำไมตัวเกจดิจิตอลอ่ะ ถ้าบอกว่าเหลือตั้งยี่สิบกว่ากิโล มันก็ต้องเหลือยี่สิบกว่ากิโลใช่ไหม แต่สิ่งที่มันต่อมาเนี่ยมันรุนแรงก็คือว่าพอน้ำมันมันหมดใช่ไหม น้ำมันมันไม่ถึงปั๊มติ๊กมันดูดไม่ได้นะครับ พยายามดูดน้ำมันขึ้นมาแล้วมันไม่ถึงเนี่ย สิ่งที่ลุงแมวทำคือพยายามสตาร์ท เขาบอกว่าการที่ลุงแมวพยายามสตาร์ทหลายๆรอบเนี่ย มันทำให้ตัวไอ้ปั๊มติ๊กเนี่ยมันไหม้นะ พอปั๊มติ๊กมันไหม้ปุ๊บนะ ก็มันทำให้พอเราเติมน้ำมันเข้าไปแล้วเนี่ย ปั๊มติ๊กมันก็เลยดูดไม่เข้าละ ดูดไม่ได้นะครับ มันเสีย พูดง่ายๆคือปั๊มติ๊กมันเสีย เพราะเหมือนกับว่าไอ้ตัวปั๊มติ๊กเนี่ยมันถูกออกแบบมาให้ จุ่มอยู่หรือมีน้ำมันเนี่ยล้อมอยู่ตลอดเวลา นี่คือ ลุงแมวอาจจะอธิบายผิดก็ได้นะ ลุงแมวไม่แน่ใจนะครับ ไม่มีความรู้เรื่องเรื่องช่างเลยนะ ประมาณนั้น แต่ว่า solution ก็คือว่าจะต้องเปลี่ยนชุดเนี่ยนะ ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวปั๊มติ๊กและเพื่อนๆเนี่ย ลุงแมวก็ไม่รู้มันมีอะไรบ้างนะ ต่อกันไปเนี่ย รวมค่าแรงอีกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็รวมภาษีใดๆเนี่ย โดนไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท <gasps> <laughs> แล้วก็ไม่ได้ของเลยด้วยนะ ก็คือ เอ่อ เขาบอกว่าปั๊มติ๊กเนี่ยมันจะต้องถูก store ไว้นะครับ ในอุณหภูมิ ที่มันควบคุม ไม่รู้โอ้โห ไอ้นี่มันใช้มัน sensitive มากนะ ไอ้ปั๊มติ๊กเนี่ย แล้วก็ที่เชียงใหม่มันไม่ได้มีสต็อกของนะ ก็เขาต้องสั่งนะ รอ สามสี่ วันนะครับ มาส่งแล้วก็เปลี่ยนแล้วเดี๋ยวค่อยติดต่อมาอีกทีนั่นหมายความว่าลุงแมวอาจจะได้รถอาทิตย์หน้าเลยนะ ก็เอารถของที่บ้านมาใช้ก่อนนะครับลุงแมวไม่แน่ใจว่าเป็นเฉพาะ Mazda CX ห้า รุ่นนี้หรือเปล่านะ หรือว่าเป็นอาการทั่วไปของรถนะครับ ก็คือใครที่ชอบมีพฤติกรรมเหมือนลุงแมวนะ ก็คือปล่อยให้น้ำมันมัน หมดอะใกล้หมดหรืออะไรเงี้ยไม่ยอมเติมนะ ก็อันนี้เป็นพฤติกรรมที่ไม่ดี <laughs> หรือเปล่าหรือเปล่าอันนี้ลุงแมวเข้าใจถูกว่าไม่รู้นะ แต่เข้าใจว่าอย่างนั้นนะ คือมีความเสี่ยงนะครับ ที่เราจะต้องเสียเงินนะ เสียเงิน เนี่ยแหละแบบเนี้ยนะ พังเปลี่ยนทั้งชุดอะไรอย่างเงี้ยมันมีความเป็นไปได้นะครับ ก็แล้วก็สำหรับลุงแมวเองก็ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสมากนะ เพราะจริงๆก็เข้าสู่ปีที่ห้าแล้วนะครับ CX ห้า คันนี้นะ ก็ไม่ได้มีปัญหาจุกจิกอะไรเลยนะ ตั้งแต่ใช้มาก็เจอไปสองครั้งนะครับ ครั้งแรกซื้อมาประมาณ หกเจ็ด เดือนมั้งก็เจอปั๊มติ๊กนี่แหละ ก็ขึ้นยานแม่เหมือนกันเนาะ คุณเคยเจอปัญหาแบบนี้หรือเปล่านะครับ แล้วก็เจอในรถยี่ห้ออะไรบ้างนะ ก็มาแบ่งปันกัน แต่ว่าขอร้องอย่าดราม่านะ มันก็รถมันก็เกิดขึ้นได้เนาะ มันโอ้โหอยู่บนถนนนะครับ โดนแดด โดนโอกาสเสียมันสูงกันนะ เพราะว่ามันโดนนู่นนี่นั่นเนาะ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะ แต่ว่ามาแชร์กันดีกว่าว่า เออ มันเคยเกิดขึ้นกับคุณไหมนะครับ แล้วก็อาการคล้ายๆกันนี้หรือเปล่า แล้วทางออกมันคืออะไร เขาแก้กันยังไงนะครับ เผื่อ ก็จะได้เป็นประโยชน์กับคนอื่นด้วยเนาะ เออ มันเป็นประมาณไหนแบบไหน โอเค ลุงแมวลาไปแล้วนะครับ ขอไป ทำใจก่อนนะ แล้วก็ตั้งสติก่อน หาเงินหมื่น จู่ๆต้องจ่ายเงินเพิ่มอีกหมื่นกว่าบาท เดือนนี้จะไปหาที่ไหน โอเค เจอกันใหม่วันถัดไป สวัสดีครับผม